เดี๋ยวก่อนนะเริ่มเกเรตั้งแต่อายุแปดขวบเพราะว่า
ไม่ได้โดนไล่ออกโดนจับอยู่ในโรงเรียนนั่น
อ๋อเราโดนจับเหรอ
โดนจับอยู่ในโรงเรียนนะครับป ห้า นี่ทิ้ง
ตำรวจเข้ามาจับเหรอ
ตำรวจเข้ามาจับความรู้สึกแรกตอนนั้นก็บอกว่ากลัวนะตอนเดินเข้าไปนะกลัวพอดีก็ไปโดนอีกไปโดนอีกครั้งหนึ่งไปโดนแบบว่าโดนบีบอีกครั้งหนึ่งไงมึงเอาของกูได้ระวังกูจะเอาของมึงคืนอย่างนี้
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมโยไลกรุงเทพวันนี้มาพบกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โยไลกรุงเทพนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งก็เป็นน้องผมเองเจอกันมาที่เรือนจำอำนาจเจริญตอนที่ผมย้ายพฤติการไปก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีมี story น่าฟังพบกับขอมราชสีห์ครับผม
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพิ่งปล่อยออกมาได้ข่าว
ครับ ครับเพิ่งปล่อยมาพี่
พอผมรู้ข่าวว่าขอมราชสีห์ปล่อยมาผมรีบไปเอาตัวมาเลยปล่อยมาได้กี่วัน
ปล่อยไม่ได้ห้าวัน
ปล่อยมาได้ห้าวัน
ห้าวัน
มีโครงการว่าจะเข้าอีกเมื่อไหร่
ไม่ได้ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วนะ
ไม่เข้าแล้วครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ติดเนื้อเนื้อรอบสุดท้ายไปเท่าไหร่กี่ปี
ติดนี่เนื้อรอบสุดท้ายแปดปีนะพี่น่าจะได้แปดปีเต็มพอดี
โอ้ แปดปีแต่หลายๆรอบรวมกันก็เยอะเลยเยอะไหม
เยอะมากเลย
หลายๆรอบรวมกันนี่ถึงเกือบเกือบยี่สิบไหม
ประมาณนี้แหละพี่
อืม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปห้องน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก่อนอะไรอะไรเนี่ย เปิดผมเปิดคลิปแล้วเหรอ
ใช่อ้าวไม่ใช่รายการผมเหรอ
รายการผมนี่
อ้าวเห็นเขาขึ้นว่าการละครั้งหนึ่งบายโยไลกรุงเทพก็เลยมา
เป็นบายโยไลน์กรุงเทพแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเนี่ยนะ
เอออ้าวนั่ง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 ก่อนอ้าวรายการแกเหรอ
เอา
อ้าวงั้นแกต่อไป
แขกรับเชิญพิเศษแล้วกัน
เออแขกก็เชิญพิเศษไป
อะไรไหนดูดิเป็นได้เหรอแล้วนี่ใครอะไรยังไง
น้องได้ข่าวว่าเมื่อวานวิ่งวิ่งหนีหมอนวดมาด้วย วิ่ง
ใช่เหรอ
ใช่ปล่อยมาห้าวันแล้วก็น้องๆบอกว่าเมื่อคืนนี้วิ่งหนีหมอนวดมาอันนี้จริงไหม จริงโอ้โหเสีย
จริงจริง
นามสกุลอะไรนะราชสีห์โอ้เสียท่าเลย
เออ
เขาบอกว่าผมเป็นเสือไงเขาอยากลองแล้วก็มัน
เออ
ไม่ไม่แล้วทำไมหนีอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่ใช่หนีธรรมดานะหอบกางเกงวิ่งเสื้อผ้าวิ่งหนีหัวสู้หัวซุนเลย
เออ
ไหนลองลองเหลาอ่ะ
มัน
<laughs>
มันไม่ได้พี่ไม่
อ๋อ
มันเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่ามันก็ชอบอยู่นะ
อืม
ก็อยากจะ
อยากจะโดนอยู่เหมือนกัน
อยากจะโดนอยู่เหมือนกัน
คือที่เราไปเนี่ยมันเป็นหมอนวด
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ได้ตั้งหลักไงไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย
แล้ว อืม
มันต้องมีหลักด้วยของพวกเนี้ย
โอ้มันต้องตั้งหลักซะก่อนพี่
โอ้ต้องไหว้ครูก่อนเหมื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 อนมวยอะนะ
ต้องไหว้ครูก่อนถ้าไม่ชอบก็ไม่เอานะถ้าไม่ชอบก็ไม่เอานะ
อ๋อ
เอาทำไมเหรอพอเขานวดนวดนวดแล้วเขามาโดนคึงเราเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ตอนนั้นเวลามันจะนอนแล้วไง
อืม
อืม
เวลาที่ผมจะนอนแล้วไงพอดีร้านเขาเสร็จเรียบร้อยหมดเลย
อืม
เขาก็จะมานอนด้วย
เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยจะมานอนด้วยอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
อืมชอบชอบชอบ
ถ้าเป็นโค้กเมื่อคืนนี่เป็นไงหมอนวดตาเตอเหลือก กับอีกข้างนึง อันนี้เป็นขอม
เราจะปล่อยให้มันลอยนวล
ครับ
เก็บซิงไว้กับคนที่ใช่
ครับ
อือเป็นไงล่ะทีเด็ด
ชอบชอบก็ชอบคนเดียวก็เล่นคนเดียวเลย
หรือว่าชอบผู้ชายเอาจริง
ไม่ชอบไม่ชอบผู้ชาย
อืมเป็นหรือเปล่า
โอ้ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่
ไม่เป็นนะ เออ
แล้วหมอนวดเขาไม่งงเหรอ
ไม่ไม่ อะ
หมอนวดเขาไม่งงเหรอว่าเฮ้ยอยู่ดีมาปฏิเสธเขา
ไม่รู้ดิแต่ได้ยินว่าเขาร้องไห้ด้วยนะ
นี่ อกหักเพราะรักขอมนี่เองหล่อจัด
อ๋อจัด อ่ะแล้วปากที่นี่คือสักมาปะ
ไม่ไม่ไม่ได้สักพี่
เออผมกำลังจะถามเลยว่ามันแบบขึ้นมากเลยเออ
ปากแดงปากแดง
ไม่ได้สักแต่มันเป็นเป็นแฟชั่น
อ่านี่
แฟชั่นที่ผมที่ผมใช้
หน้าขาวปากแดงเดินแรงแต่งหล่อ
อ๋อสโลแกนแถวภาคอีสานเหรอ
อ่าเป็นคอนเซปต์อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นบ้านเรามันหน้าขาวปากแดงเดินแรงแดกหลวงแต่
เหรอ
<laughs> หน้าขาวปากแดงเดินแรงแต่งหล่อมีมีพกมาป่ะมีพกมาไหม
มีมีมีพกมาด้วย
ไหนขอชมหน่อย นี่ขอท้าบ้าง
ตัวนี้มันขาดไม่ได้เลยนะ
ท้าต้องโดนว่ะ
ตัวนี้มันขาดไม่ได้แล้วนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
สีเขียวแต่มันเปลี่ยนสีไง
พูดเป็นเล่น
จริงๆ
ไม่เชื่อโคกมาเลย
โอ้โหทำไมมึงไม่ได้
<laughs> มันจะทามากนะมันแดงมากนั่นน่ะ
อืมไม่หรอกมั้ง
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะ
แดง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 มากเลย
เดี๋ยว คือไม่ถามกูเลยนะคือไม่ถามกูเลยนะว่าเออว่า
เออนิดนึงโอ๊ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยลิปเขียวแดงได้เหรอ เอาดีสีเขียวสีแดงสีเขียว
สีแดง อู้เท่มากเลยตอนนี้
เฮ้ยตากล้องตา
โอ้โห
โอ้
กล้อง
จ้าบเจ๋งเป็นไงล่ะ
เท่เลย รอเลย
เขียวหรือแดงตากล้องบอกพี่ก่อน
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย
แดงเหรอเป็นไม่ได้เหรอวะ
อืมโอ้โหหล่อเลยอ่ะเป็นไง
รอรู้รอแต่
ของ
ขาดไม่ได้เลยนะนี่ขาดไม่ได้เลยนะนี่ตัวนี้นี่ขาดไม่ได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอเอาต้องมีติดบ้านไว้อยู่ใช้อย่างไรแล้ว
ใช่
น่าไม่เชื่อดิ
เฮ้ยพูดไปเล่นเหรอ
จริงๆมัน
โหแม่งแก้
อืม ไม่เชื่อ เออว่ามันจะเป็นแดงได้
แดงไหมน่ะ โอ้มันแดงมากนั่นน่ะ
แดงขนาดไหนวะเนี่ย
แหมบ้าไป ไม่ตัวเอง
เอาอีกแล้ว
แหม
เดี๋ยวก็
君の虜になってしまえばきっと。
เป็นกระทู้อีก ข่าวเรื่องเงียบไปแล้วโยโคกเนี่ย
แก้ปุ๊บพับปุ๊บพับกันเลย
อ่าไม่ใช่แล้วยังไงเนี่ยแล้วจะไปเจอกัน
เจอกันผมผมย้ายพฤติการมาหืมรู้สึกมันปากที่หมายออกนี่เลย
ได้ไง
<laughs> ออกนี่เนี่ย
อืม
คือผมย้ายพฤติการไปแล้วผมก็ไปเจอนี่แหละเขาพูดง่ายว่าตัวตัวเวียในเรือนจำดีกว่า ลองฟังดูอยากรู้ว่าเวียไงคือคำว่าเวียคือแม่งเวียทุกอย่างกัน คือไม่ได้ยอดกูก็ร้องแหละกูก็เวียแหละแต่ถ้ากูได้กูก็กูก็อยู่ของกู
หรอ
ถ้ากูตกรถอะไรเข้ามาคือต้องถึงอ่ะยาส่งยาเส้นอะไรก็ได้โอ้โหคง โคกเล่นแล้วถูข้างปากยังติดเลยนี่ดูดิโคตรแดงเลย
เอ้ยไปเจอกันตอนไหนรอบไหน
ก็เจอกันรอบที่ว่าผมย้ายพิธีการไป
ไม่ถามถามของ
ย้ายพฤติการไปย้ายพฤติการไปตอนที่
ขอเป็นรอบสุดท้ายมั้ง
เป็นรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของรอบนี้นี่
รอบสุดท้ายที่ตัดมาสิบสองปีใช่ป่ะ
ที่ตัดมาสิบสองปี
อืม
เป็นไงเจอโย
ไปเจอพี่โย
วันแรกเป็นไง
วันแรกที่เดินมาแล้วใส่โซ่มาด้วยใส่ตัวมาด้วยเฮ้ยย้ายมาจากไหนวะ
อืม
เฮ้ยทำไมหน้าเกรงขามจังเลยวะอย่างนี้
อืม
อืม
บอกว่าเออพอดีแกก็ขึ้นซอยก็ไม่ได้เจอแกอีกไงแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้คิดแกโอ้
อืม
โคก
ปากแดงจัน
โคกมันเล่นอะไรกูเนี่ย โคกมันเล่นอะไรกูเนี่ย
ปากแดงจันแล้วนี่
แล้วกูยังไม่เหลือเลย
โอ้ยมันค่อยๆขึ้นนี่วะ โอ้ยมันค่อยๆขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวแกเนี่ยก็ไปแล้วถูกป่ะแล้วผมไม่อยู่ต่อจบรายการเนี่ย
เออ โอ้ยแกนี่หนักกว่ามันอีก
อ่ะเอาเป็นว่าคือตัวจริงแน่นอน
ตัวจริง
ถ้าเอ่ยไปในอำนาจเจริญชอบ
เท่าไหร่วะเนี่ย กี่บาทวะเนี่ย
อันนี้
ชอบเหรอ
ดูดิมือแดงแอดเลย โอ้ยของแท้ว่ะ
เออ
ฝากด้วยนะใครครับเข้าไปหาดูเอาแดงจริงว่ะ
โอ้รีวิวให้เขาอีก
รีวิว
โอเคต้องขอขอบคุณโยไลกรุงเทพมากนะครับก็อันนี้ตัวจริงนะ
ตัวจริง
ถ้าอีสานนี่เอ่ยชื่อขอมราชสีห์ไปนี่ต้อง
อ่าก็ถ้าเป็น เอฟ ซี แถวนั้นก็จะมีแฟนคลับเยอะอยู่รู้จักอยู่น้องๆนุ่งๆทุกวันนี้ปล่อยออกมาน้องๆก็ไปรับมานะมากรุงเทพมาซื้อเสื้อผ้ามา มาทำงานมาคือถ้าเกิดว่ามีใครที่มีพี่น้องมารับก็แสดงว่าเขาก็ต้องมีความดีถูกปะล่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาฟัง story เขาว่าเขาก็มีทั้งสองมุมเพราะว่าในคุกมันจะมีสองมุมหมดมุมไม่ดีก็คือไม่ดีแบบสุดส่วนมุมดีก็ดูแลน้องๆก็ดูแลแบบสุดใครมายุ่งน้องๆไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เออก็ลองฟังเอา story ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วก็ต้องเจอเยอะแยะมากมายมีเจอใครมั่งพวกรุ่นใหญ่ๆขาใหญ่เหรอแถบอีสานมีเจอใครมั่ง
อู้แถวอีสานที่ว่าย้ายไปก็เจอหลายคน
ใครมั่งอย่างเช่น
อย่างเช่นเป็ดอย่างนี้
เป็ดขามใหญ่
เป็ดขามใหญ่
เออเป็ด
เป็ดอุบล
ที่โยเคยพูดถึง
ขามใหญ่
ใช่
เฮ้ยเป็ดขามใหญ่นี่ buddy กับแมวบอกแคร์เลยนะ
บัดดี้กับแมวบอกแค
อืม
ใช่ครับใช่
ครับก็เจอ
เจอครับเจอ
ก็สัมผัส
ใครอีกมีใครอีก
มีพวก X X อะไรนะโคราชก็มี
เอ็กโคราช
อืม
X โคราช
แล้วก็ L สิบสองราศี
L สิบสองราศี
อยู่ด้วยกันมาหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ L อยู่อยู่ด้วยกันแหละอยู่ด้วย
อยู่
อ๋อเอลสิบ
กันเป็น
ด้วยกัน
สองราศีก็เจอเหรอ
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเพื่อนรักกันนะ
เป็นเพื่อนรักกัน
เพื่อนรักกัน
ก็ไอตัวนั้นก็ออกจากคุกได้เนี่ยนับวันได้เลยแป๊บเดียวเดี๋ยวมาแล้วแป๊บเดียวคือว่าเป็นประดุจพีชีพอะลูก
นับวันได้เลย นับวันได้เลยว่า
อืม
ราชทัณฑ์
อืม
ลูกราชทัณฑ์แต่ตอนนี้เสียไปแล้วแต่เล่าได้เพราะว่าเรามีแต่เรื่องดีๆมาเล่าเปิดเผยกันถ้าเกิดว่าวันนี้เขายังไม่เสียนะผมว่าจะเอามา ให้ฟัง อี พี เขาอยู่เพราะว่าเรื่องเล่าเขาสนุก
แต่แกเป็นคนไม่ค่อยพูดนะถ้ามาปุ๊บแกก็อยู่นั่งนิ่งอย่างนี้ เอวมันก็
เดี๋ยวให้ให้เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งขอมราชสีห์ก็ยกพวกตีกับเป็ดขามใหญ่เหมือนกันยกบ้านตีกันอีก
โอ้
ขึ้นซอยยกบ้านตีกัน
ตีกันด้วยเหรอ
ตีกัน
หนักด้วยครั้งนั้นมีครั้งนั้นลึกก็หนักด้วยแล้วก็อยู่ในโรงเลี้ยงก็มีในโรงเลี้ยงบ้างเป็นจะขึ้นขาใหญ่นะอยากอยากจะขึ้นคุมอยากจะขึ้นบอกว่าให้น้องนุ่งทุกคนเลยไปคุยกับแกให้หมด
หนักด้วย อืม
อ่าโอเคนะ
แต่แกขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็ต้องขอขอบคุณโยไลน์กรุงเทพด้วยขอบคุณมากครับเพื่อนที่เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเช็ดให้กูก่อนเลย โอ้โห
ที่เอาเอ่อเพราะว่าแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
เพราะว่าโดนในช่องเนี่ยเขาบอกว่าพี่โค้กมีแต่กรุงเทพมีแต่ฝั่งธน
หมอ
นี่วันนี้ได้อีสานมา
ได้อีสานมา
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม
ไป
ไปไปเลยเหรอ จบหมดกันกู
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนโยไลของเราด้วยนะครับที่นำแขกรับเชิญดีๆแบบนี้มาให้กับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะเดี๋ยวโค้กซีโร่รับช่วงต่อเกือบแล้วเกือบแล้วรายการเกือบโดนยึดแล้ว <laughs> อ่ะแต่ก่อนจะพูดคุยกันต่อไปนะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ก่อนนะก็คือเอกกุหลาบฟิชชิ่งพาร์คนะครับเอาง่ายๆว่าเป็นบ่อตกปลาขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่สังเกตง่ายๆก็คือมาที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ใกล้กับถนนเรียบเอ่อเรียบเขาเรียกว่าแถวนี้เรียกว่าเลียบคลองถนนนะใครที่ชอบเอ่อเกี่ยวกับตกปลาเป็นนักตกปลานะครับล่ารางวัลอะไรพวกนี้นะฮะแนะนำมาที่นี่เลยนะครับเปิดทุกวันทำการนะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนแต่วันหยุดยกเว้นคือวันพุธนะครับไม่ต้องมานะครับที่นี่หยุดวันพุธนะครับและที่สำคัญก็มีพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกปลาทุกชนิดนะครับมีจำหน่ายที่นี่ด้วยแล้วก็ใครที่มาตกปลาที่นี่นะครับตกแบบฟรีสไตล์เลยได้เท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นเลยนะฮะที่นี่ไม่มีกั๊กไม่มีหวงเลยครับผมโอเคและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องขอบคุณเลยนะก็ทำให้เราต้องมาเจอกันในวันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับนั่นก็คือ เค แอนด์ เอส ไซรัปไทยแลนด์นะครับมีไซรัปแบบสูตรเข้มข้นไม่ว่าจะเป็น เค แอนด์ เอส แบบฝาเทา เค แอนด์ เอส แบบฝาแดง และที่ออกมาใหม่ๆเลยนะเป็นแบบไซรัปกลิ่นผลไม้ คิว อาร์ Code เจ็ดแปดเก้า นะครับมีทั้งหมด สิบสี่ รสชาตินะครับใครที่ชอบสายยันแบบกลิ่นผลไม้ก็ต้อง คิว อาร์ Code เจ็ดแปดเก้า เลยนะครับผสมผสานกับตัวเลทิโปหรือเรียกกันสั้นๆว่า Black Shot นะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อของใบไม้ทรงพลังที่วัยรุ่นรู้กันนะฮะสายยันต้องเลทิโปนะครับใครสนใจนะสินค้าทุกอย่างที่ผมพูดไปนะครับทักมาได้เลยนะครับทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือใครต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะหาอาชีพเสริมก็ทักมาได้ทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ครับโอเคสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอมราชสีห์
ครับ ครับผมขอมราชสีห์ครับ
แต่ผมอยากให้ขอมแนะนำตัวเองให้กับ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมขอมราชสีห์ครับผมได้มารายการนี้นะครับเป็นครั้งแรกมีหลายเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเพื่อสนุกสนานนะครับเพื่อเพื่อเพลินไม่ได้เป็นนักเลงนักเลงอะไรที่ผ่านมามันก็ให้มันผ่านไปนะครับ
ได้รู้แล้ว เอาละครับนะขอมราชสีห์ฉายาชื่อคือชื่อเริ่มต้นตั้งแต่เกิดเลยชื่อขอมไหม
ชื่อขอมครับ
แล้วฉายาราชสีห์นี่มาจากไหน
ราชสีห์นี่ตัวเองตั้งเองตั้งแต่เล็กแล้วตั้งขึ้นมาตั้งแต่เล็กแล้วเพราะว่าราชสีห์เพราะว่าเป็นความหมายมันคือสิงโตอยากเป็นใหญ่อย่างนี้
ตั้งแต่เล็กนั่นคือตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็แปดปีแปดปีได้
แปดขวบ
ครับแปดขวบอยู่ปสอง
ตั้งฉายาตัวเองแล้วเหรอ
อยากมีฉายาเหมือนเขาบ้างนะพวกที่ใหญ่ๆเขามีมาเขามีกัน
อืม อืม แสดงว่าเราเนี่ยครูพักรักจำมาในเส้นทางของสายนักเลงเนี่ยตั้งแต่แปดขวบ
ครับผมแปด แปดขวบไม่เริ่มเริ่มจะดื้อแล้วไงเริ่มจะดื้อมาแล้ว
ไปสืบทอดหรือไปลักจำมาที่ไหนจำใครมาในการที่เราแปดขวบเนี่ยมันเลือกเดินเส้นทางแบบนี้
มันมีพวกพี่
เออ
เขา โตขึ้นมาก่อนอย่างนี้เขาก็ได้มีอะไรกันหลายๆอย่างแล้วตีกันบ้างอะไรบ้างตัวเองก็อยากเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
จดจำตั้งแต่เล็กแหละเลยอยากเป็นแบบเขาบ้างไม่เรียนไม่จบนะเนี่ยผมเรียนไม่จบเลย
อืมก่อนจะเป็นขอมราชสีห์นี่ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเห็นบอกว่าไปทั้งสถานพินิจแล้วก็เรือนจำอีกกี่รอบ
ครับ สถานพินิจที่สองรอบเรือนจำใหญ่นี่สามรอบสามรอบได้ถ้าไม่ว่ามากกว่านั้นพวกเยี่ยวพวกอะไรก็มี
เพิ่งออกมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยจนถึงวันนี้กี่วัน
ห้าวันครับได้ห้าวัน
แสดงว่าต้องโอ้โหขอขอบคุณมากเลยนะฮะเพราะว่าบางคนเพิ่งปล่อยมาเนี่ยอยากจะแบบว่าเออใช้ชีวิตแบบว่าอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตกับสิ่งที่แบบว่าคิดไว้ว่าตอนอยู่ข้างในอยากจะออกมาทำอะไรทำก่อนแต่วันนี้มาเลยต้องขอขอบคุณจริงๆทางรายการเรานะฮะ
ครับมาเลย
เอาล่ะเห็นบอกว่าเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น แอล สิบสอง ราศี
ครับ
แล้วก็เป็ดขามใหญ่อันนี้สองท่านนี้ก็ได้
ครับ
จากเราไปแล้ว
จากเราไปแล้ว
นะด้วยสาเหตุก็เดี๋ยวมารับฟังกัน
ครับ
นะครับแต่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่มี story ด้วยกันหมดแต่ก่อนก็เคยมีเรื่องมีราวกันด้วย
นะ
ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ก่อนมีเรื่องมีราวกันด้วย
อ่ะทีนี้เราย้อนไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเป็นคนเกิดที่ไหนอะ
เป็นคนเกิดที่อำนาจเจริญอำนาจเจริญโตที่อำนาจเจริญเลยแล้วก็ไม่เคยไม่เคยไปจากอำนาจไกลถึงแค่อุบลและยโสเท่านี้
คุณพ่อคุณแม่ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่อำนาจเจริญทั้งสองคน
เป็นคนที่อำนาจเจริญแต่ว่าพ่อนั่นเสียไปแล้วเสียไปตั้งแต่เด็กแล้วก็เหลือแต่แม่คนเดียว
พ่อเสียตั้งแต่เด็ก
อยู่ด้วย
มีพี่น้องมากี่คน
มีพี่น้องหมดสามคนผมนี่เป็นคนโตแต่ว่าผมนี่เป็นคนดื้อและน้องก็เป็นคนกลางเขามีร้านมีอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
แล้วก็น้องชายเขาก็ขับรถตรงรถตู้ส่งอะไรของคนไปเรียบร้อยหมดแล้วเขาได้ดีกันหมดแล้วมีแต่ผมนี่
ครับ
คนเดียวที่เกเรแล้วก็
เกเร
อยู่ตั้งแต่แต่ข้างในอย่างเดียวนะ
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand อ่ะเอาเส้นทางชีวิตของวัยเด็กก่อนได้เรียนไหมได้
เรียน
ศึกษาไหมฮะ
ได้เรียนครับเรียนถึงป .ห้า แต่ว่าผมเป็นคนเรียนเก่งนะดื้ออยู่จริงแต่ว่าผมเป็นคนเรียนเก่งเรียนถึงแค่ป .ห้า เท่านั้น
อืมเรียนเก่งในที่นี้อย่างเช่นถ้า <coughs> ในห้องเรียนมีสามสิบคนเราได้ที่อะไร
ได้ประมาณที่สองหรือที่สามอย่างนี้ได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 ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับได้จริงๆ
อืมแต่เกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าเรียนแค่ถึงป .ห้า ไม่จบป .หก เหรอ
ไม่จบป .หก
เพราะอะไรอ่ะ
โดนจับก่อน
ฮะ
โดนจับก่อนที่ในโรงเรียน
เดี๋ยวก่อนนะเริ่มเกเรตั้งแต่อายุแปดขวบ
ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นถ้าเป็นเทียบกับการเรียนนี่คืออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
ใช่
ถูกไหม
ใช่อยู่ที่อยู่ปสอง
ใช่เหรอ
ครับผม
ผมฟังไม่ผิดนะ
ไม่ผิดครับปสองแน่นอน
เราเกเรในดื้อในทางทางไหนเริ่มต้นจากพฤติกรรมยังไง
ทีแรกก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ตีกันอยู่ในโรงเรียนอย่างนี้เป็นเด็กเป็นเด็กน้อยนะ
อ่ะ ครับ อืม
ที่ตีกันอยู่ในโรงเรียน ตี
ปสองปสามเนี่ยนะ
ปสองปสามเริ่มเริ่มขึ้นมาปห้าแล้วก็เริ่ม
ตีกันมันใช้อะไรตีกันตอนนั้นปสองปสามเนี่ย
ตอนนี้ก็มีแต่กำปั้นและหมัดกันอย่างนี้คือล็อกคอกันตีกันเหมือนเด็กน้อยเขาตีกัน
แล้วเราเอารูปแบบตรงนี้จำมาจากไหนจากทางบ้านหรือทางโรงเรียนทาง
จากทางบ้านจากผู้ใหญ่ทางบ้านเขาตอนนั้นอยู่โรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าเป็นหัวโจกแต่ว่าเป็นนักเรียนด้วยกันแต่ว่าตีกันก็ไม่ยอมกันสักทีตีกันก็ไม่ยอมกันสักทีมันก็ตีกันอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม ครับ กลายเป็นเราแบบชินและชอบไปเลย
ชินชินและชอบอ่ะชอบชอบ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ไม่จบปหก
ไม่จบป
โดนเรื่องอะไรไม่จบปหกเพราะอะไร
ปห้า
อืมเพราะอะไรไม่จบไม่เพราะอะไรไม่ถึงปหก
ปห้านี่ผมเริ่มแล้วผมเริ่มมีบ้างแล้วนะ
นอกจากพฤติกรรมเกเรชกต่อยแล้วเนี่ย
แต่ที่เหมือนผู้ใหญ่เขาทำกัน
อ่าเข้าใจเพราะเรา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 ก็เริ่มรู้อะไรเป็นอะไรแล้วถูกไหมฮะใช่ไหมฮะเราเด็กก็จริงอ่ะ
ครับ ใช่ ครับ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ก็เตือนภัยกับครอบครัวหลายๆครอบครัวนะครับซึ่งใครที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้หรือผู้ใหญ่คนไหนที่ทำแบบนี้นะครับให้กับเด็กๆหรือพวกลูกๆและหลานได้เห็นเนี่ยคือต้องระวังเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์เหมือนแบบการที่แบบว่าเด็กเห็นแล้วได้มาลอกเลียนแบบแล้วเขาจำไปในทางที่ผิดซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันผิดหรือถูกและต่อไปมันจะเป็นผลอะไรกับกับชีวิตถูกไหม
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะนะครับก็เตือนภัยไว้ด้วยอ่ะทีนี้ถูกแล้วแล้วเพื่อนๆอ่ะเราบอกเราอย่าบอกนะว่าเราเป็นผู้นำแฟชั่นขโมยของลุงมาไปที่โรงเรียน
ไปที่โรงเรียน
อ่ะก็คือปห้ารู้จักทุกอย่างแล้ว
ใช่
แล้วยังไงทำแล้วทำไมโดนไล่ออกเพราะว่า
ไม่ได้โดนไล่ออกโดนจับอยู่ในโรงเรียนนั่น
เพราะเราโดนจับเหรอ
โดนจับอยู่ในโรงเรียนนะครับปห้านี่ถึง
ตำรวจเข้ามาจับเหรอ
ตำรวจเข้ามาจับ
แสดงว่ามีคนแจ้งเหรอ
ไม่รู้ว่ามีคนแจ้งหรือไม่ไงตอนนั้นพอดีตำรวจเข้ามาเขาก็มาจับเอาอยู่ที่โรงเรียนเลย
คนเดียว
ใช่คนเดียวมันมีอีกคนหนึ่งที่เกเรด้วยก็คือไอ้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบี้เขาเรียกกันไอ้นั่นก็เกย์เหมือนกันเกย์มาตั้งแต่เด็กมันก็ยังไม่ออกเท่าทุกวันนี้แหละมันก็ยังอยู่ข้างในทุกวันนี้ยี่สิบห้า
อืม ที่เกคู่มากับเราอะนะ
เกย์คู่มากับกับกับผม
อ่ะทีนี้พอตำรวจมาเป็นไงตอนนั้น
ตอนนั้น
เห็นตำรวจ
เห็นตำรวจตกใจมากที่เขาเข้าไปจับตอนนั้นก็ไม่จบโรงเรียนเลย
ก็คือว่าเหตุการณ์วันนั้นทำให้เราต้องเลิกเรียน
เลิกเรียนและสูญเสียทุกอย่าง
ตั้งแต่วันนั้นเลย
ตั้งแต่วันนั้นเลยผมก็เลยบอกตัวเองว่าถ้ากูไม่ใหญ่เรื่อง ต้องใหญ่ทั้งสองเรื่องให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักเลงหรือว่าเรื่อง ก็จะทำให้มันได้ถ้ากูต้องการอย่างนี้บอกกับตัวเองอย่างนี้นะทุกวันนี้
คือการที่โดนตำรวจจับเนี่ยคือถ้าการถ้าเป็นเด็กทั่วไปเนี่ยก็ต้องว่าเฮ้ยกูจะไม่ทำแล้วกูกลัวแล้วไม่อยากโดนจับอีกถูกไหม
ใช่ใช่
แต่พอกลับกันเราเนี่ยมีความคิดที่ผิดกับ
ผมไม่ร้องเลยนะไม่ร้องไม่ร้อง
ผิดจากคนอื่น
ไม่ร้องด้วย
ซึ่งจะบอกว่ากฎหมายมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเราก็เลยไม่ได้เกรงกลัว
ครับ ใช่ไม่ได้เกรงกลัว
หรือว่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองถูกไหม
ครับ
แต่มีความคิดที่แบบว่าพุ่งปี๊ดไปอีกคือ
พุ่งปี๊ดไปเลย
ต่อไปกูจะต้องเลือกสองทางนี้
เลือกสองทางนี้
เอาให้สุด
เอาให้สุด
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไง
คุณพ่อนั้นเสียแล้วคุณพ่อเสียแล้วคุณแม่
อ่ะหลังจากที่คุณพ่อเสียเราอยู่กับคุณแม่ถูกไหม
คุณแม่เนี่ยก็แกก็ไปทำงานบ้างแกก็ไม่ได้อยู่ไง
ครับ
ผมก็นอนอยู่บ้านคนเดียวมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีใครส่วนมากจะไปบ้านยายอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะพอตำรวจจับคุณได้แล้วเราถูกส่งตัวไปที่ไหน
สถานพินิจเลย
ก็คือถูกส่งไปสถานนี้ตั้งแต่อายุสิบสาม
ไม่สิบเอ็ดปี
พออายุสิบเอ็ด
ใช่ตอนที่อยู่ป ห้าเขาส่งไปที่สถานพินิจเลย
อ๋อเข้าใจแล้วก็เลยทำให้เราต้องยุติกับการศึกษาเลยถูกไหมฮะเพราะเราต้องถูกส่งตัวไปที่สถานพินิจความรู้สึกแรกตอนนั้นเป็นไง
ใช่ สถานพินิจ ความรู้สึกแรกตอนนั้นก็บอกว่ากลัวนะตอนเดินเข้าไปนะกลัวพอดีก็ไปโดนอีกไปโดนอีกครั้งหนึ่งไปโดนแบบว่าโดนบีบอีกครั้งหนึ่งไงเขามาขอกางเกงอย่างนี้เขา
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมสถานพินิจอืมเข้าไปวันแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกเลย เข้าไปวันแรกเลย
เขามาเอากางเกงเรา
เขามาเอากางเกงเรายิ่งบอกว่าไอ้เหี้ยมึงทำไมได้เอากางเกงกูไปวะเสียดายด้วยไงตอนนั้นเป็นเด็กยังเสียดายอยู่ไงมึงเอาของกูได้ระวังกูจะเอาของมึงคืนอย่างนี้
แล้ววันนั้นเราให้กางเกงเขาไหม
ให้ต้องให้หรือไม่ให้ก็ไม่ได้
เพราะเราก็เข้าไปรอบแรกด้วย
เพิ่งเข้าไปใหม่ๆรอบแรกใหม่ๆไง
หัวเดียวกระเทียมลีบด้วย
วันเดียวแต่เตรียมรีบด้วย
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรถูกไหมสถานพินิจที่สถานพินิจที่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดอุบลขึ้นอยู่ที่อุบล
เพราะว่าที่เอ่อที่เราอยู่ที่ไหนที่อำนาจเจริญเนี่ยไม่มีสถานพินิจ
ไม่มีไม่มี
ก็ต้องส่งไปที่อุบล
ส่งไปที่อุบล
อ่ะก็ให้ออกไป
ก็ให้เขาไป
ครับแล้วเราใส่อะไร
เราก็ไม่ยังไม่ได้ใส่ก็เอาของเก่าเขาใส่อยู่นั่นแหละพอสี่วันมาผมก็เอาละพี่มีพี่มารับผมไงเป็นแบบว่าเฮ้ยมึงมาใหม่มึงอยู่บ้านไหนวะอยู่อำนาจใช่ไหมอยู่อำนาจมึงไปอยู่กูอย่างนี้
ที่คือก็หมายถึงคนที่อยู่ในสถานพินิจด้วยกันเนี่ย
คนที่อยู่ครับ
คนเก่า
คนคนเก่าแต่ว่ามันไม่รู้จักกันนะแต่ว่าเขาเอาไปอยู่ด้วยไงไปอยู่ด้วยก็
คือเขาเห็นเราเดินคนเดียวนั่งคนเดียวอะไรเงี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่ ใช่เด็กกับคนอำนาจเจริญก็มีแต่เขาก็อยู่ใครอยู่มันอย่างเงี้ยไง
ครับ บรรยากาศสถานพินิจที่อุบลตอนนั้นมันมีกี่จังหวัดกี่บ้านรับตรงไหนมาบ้าง
มีมีเขารับจากอุบล
อ่ามีอุบล
อุบล และยโสของของภาคอีสานเนี่ยเขาจะไปรวมกันที่นู่น
ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมเลยใช่ไหมที่อุบลแห่งนี้ใช่ไหมก็แสดงว่าหลายจังหวัดเลยแถบอีสานอยู่ในนี้ที่ที่เรียกเราเข้าไปอยู่ก็ไปในนามของบ้านจังหวัดอะไรที่ที่เราเข้าไปอยู่
ใช่ใช่ ครับ ตอนที่เข้าไปอยู่ที่แรกเป็นจังหวัดยโส
ที่เขาอยู่ยโสอ่ะเราก็ไปอยู่กับพวกยโส
ไปอยู่ไปอยู่กับเขาพอดีเผอิญไปอยู่กับเขาแล้วไม่รู้ไงว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่ในนั้นผู้ใหญ่ในนั้นแต่แต่ละบ้านก็รอแต่จะเล่นกันจะตีกันอย่างเดียวนะตอนเย็นมาตอนกินข้าวมาก็จะตีกันอย่างเดียว
ครับ บ้านหลักๆเลยมีบ้านบ้านใครบ้างบ้านอะไรบ้าง
บ้านอะไร มี
จังหวัด
มีจังหวัดอุบล
อ่าเจ้าถิ่นหนึ่งแล้วก็
จังหวัดอุบลและยโส
ยโสก็นั่นคือบ้านเราอ่าอันนี้ก็บ้านหลัก
ครับ ยโสแล้วก็บุรีรัมย์
อันนี้คือบ้านหลักๆเลยเขาจะตีกันเรื่องอะไรตอนนั้นเรารู้ไหม
บ้านหลักๆเขาเลย มันก็จะตีกันเรื่องที่ว่าเก็บยอดกันเอาเอากับข้าวถาดเป็นถาดเห็นไหม
ครับ
ที่มันเป็นถาดเล็กๆมันจะมีข้าวด้วยแล้วก็มีเนื้อชิ้นเท่านี้อย่างนี้นะมันก็เก็บตอนเนื้อกันเก็บตอนเนื้อกันถ้าไม่ได้ออกมามันก็โดนกูมันก็จะ
อืม
ได้ตีกันตอนนั้นเกเรมากคือเมื่อเจอพวกที่ว่าตีกันปุ๊บก็เออ
แล้วเราเข้าไปเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่เขาตีกัน
เจอเจอ
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องอะไร
เขาตีกันเรื่องที่ว่าเก็บชิ้นชิ้นเนื้อ
ชิ้นเนื้อนี่คือหมายถึงเนื้อเนื้อ
เนื้อที่เขาทอดให้คนละ
เนื้อทอดใช่ไหม
คนละตอนคนละตอนอย่างนี้
อืมอืมอืม
กุนเชียงอย่างนี้
อืม
เป็นต้น
พวกขาใหญ่
พวกขาใหญ่
ให้พวกลูกบ้านเนี่ยไปเก็บมาเพื่อไว้กิน
ใช่ เพื่อไว้กิน
อ้าวแล้วพวกคนที่เข้าไปเอาเนื้อมาให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้กินอะดิ
มันก็ไม่ได้กินนะ
แล้วกินข้าวเปล่าๆเหรอ
กินข้าวกินข้าวกับแจ่วนะ เป็นแจ่วแจ่วใส่พริกผงอย่างนี้
อืม ไอเนื้อตรงนั้นก็ต้องเก็บไว้ให้ขาใหญ่เราก็ทำไหมอย่างนั้น
ตอนนั้นผมยังไม่ทำพออีกสักพักผมก็เป็นคนไปเก็บเองตอน
อืม ก็เก็บมาให้เขา
ผมเก็บมาให้เขา
อยากกินไหมตอนนั้นอยากกินเนื้อชิ้นนั้นไหม
อยากกินแต่ว่าของผมนี่ก็ก็เก็บให้เขาเหมือนกันแต่พักหลังมาผมก็ไม่ให้เก็บแล้วเป็นยังไงก็เป็นกันกูก็ไม่ได้กินนี่
แล้วถามตอนนั้นความคิดเราคิดยังไงอะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยของเราแท้ๆไอ้เนื้อตอนเนี้ย
อืมใช่
แต่เรากินไม่ได้เราต้องเก็บไปให้ขาใหญ่เขาเนี่ย
ใช่
ตอนนั้นเราคิดยังไง
อยากเป็นเหมือนเขาอะสักวันเฮียแม่กูคงอิ่มอะผมบอก
อืม คิดไว้ในใจ
คิดไว้ในใจ
แต่ตอนนี้กินข้าวกับไอ้อะไรนะน้ำพริกไปก่อน
กับน้ำพริกไปก่อน <laughs> มันมีเท่านั้นน่ะมันจะมีสองอย่างนะครับมันมีสองอย่างครับแล้วจากนั้นมาก็เริ่มแล้วเริ่มเก็บตอนเก็บอะไรมาแล้วเริ่มเก็บตอนเนื้อตอนอะไรมาแล้วเป็นของตัวเองแล้วก็ห่อข้าวตอนเย็นมาก็โยนมันจะเป็นการโยนไงมันอยู่ตึกตึกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอย่างนี้
อ่า
เราก็จะหัดโยนไง โยนขึ้นข้างบนไปกินข้างบนหน่อยกินข้าวข้างบนน่ะตอนที่ขึ้นห้อง
อ๋อเพื่อที่จะเซฟไว้เก็บไว้กินบนห้อง
ครับผมใช่ใช่
แต่ถ้าถามถ้าถามนิดนึงจากที่เราเก็บตอนเนื้อให้ขายใหญ่แต่ไปไปมาเรายกระดับตัวเองมาเก็บไว้กินเองได้แล้วเนี่ยคือ
เก็บไว้กินเองได้แล้ว
มัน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 เป็นไปไงอ่ะ
มันก็แบ่งกันไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาของน้องไปครึ่งหนึ่งของพี่ไปครึ่งหนึ่ง
คือพี่ที่เป็นขายใหญ่เนี่ยแบ่งให้เรา
ครับ
อ๋อแล้วเราไปทำอะไรให้เขาประทับใจอ่ะถึงขนาดว่าเรามียอดแบ่งให้ให้เราด้วย
ไม่นะแบบว่ามัน ถูกชะตากันหรืออะไรก็ไม่รู้
อืม
ถูกชะตากันเฉยๆนี่แหละจากนั้นมาก็มีการตีกันบ้างตีตีกันบางคนก็มีเหล็กมีอะไรด้วยไงสถานพินิจมันดื้อนะ
อืม ตีกันระหว่างบ้านใครกับบ้านใคร
ส่วนมากจะเป็นอุบลกับอะไรนะกระเดชอุดม
ก็เขาอยู่จังหวัดเดียวกัน
ก็จังหวัดเดียวกันก็อยู่กันคนละแค่แก๊งไง
อ๋อ
ตอนนั้นเดชอุดมเป็นคนคุมไง
ก็ต่างคนต่างแย่งกันขึ้นอะไรอย่างนี้
ต่างคนต่างแย่งกันขึ้น
แย่งสัมปทานกัน
แย่งสัมปทานกันอย่างนี้
ตีกันจ่าไม้ที่นู่น
ตีกันแทบทุกวันน่ะเป็นเด็ก
ใช้อะไรเป็นอาวุธ
มันจะใช้เป็นพวกเหล็กบ้างพวกเหล็กพวกอะไรมันแทงกันเหล็กมันก็เอาอยู่ที่รั้วบ้างหรือเหล็กที่ว่ามันได้มาจากการก่อสร้างอะไรนี่
แล้วเหล็กเอามาจากไหน อ๋อ
มันขนกันน่ะ
เหล็กเหล็กเส้น
ใช่
พวกลวดตะข่ายอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วมาตีกันเรื่องอะไร
ตีกันเรื่องที่ว่าบุหรี่กูไม่ถึงมึงบุหรี่กูไม่ถึงกูอย่างงี้
คือมีบุหรี่เข้ามาบุหรี่บุหรี่ซองเนี่ยนะ
ไม่บุหรี่ยาเส้นหรอก
ยามวนเนี่ยนะ
ยามวนยาเส้นหรอก
อืมลักลอบเข้ามา
ลักลอบเข้ามาแต่ก่อนเราเข้ามาง่ายไงส่วนมากจะเอาใส่กระป๋องซิต้าบ้างเป็นขวดเล็กๆ
อ่า กระป๋องครีมอะนะ
ก็อยู่ ครับกระป๋องครีมแล้วเขาจะหมุนหมุนหมุนแล้วเอาลงใส่อย่างนี้
และแอซิต้านี่เขามาจากบ้านเลยหรือว่ามีเบิกที่ศูนย์สถานพินิจ
ไม่เขาจะเอามาจากบ้านด้วยไงเอาจากบ้านมาด้วยแล้วก็ยัดเข้ามาด้วยอย่างนี้
ครับ ยัดอะไรมา
ยัดพวกยัดตัวยัดนะ
ยัดตูดด้วยเหรอก็คือมาญาติมาเยี่ยมงี้ปุ้มญาติมาส่งให้
ใช่ ใช่
แล้วก็
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัดตัวนี้ญาติที่เอามาให้เนี่ยเขาจะซื้อซิต้าไงเขาก็ญาติเขาจะทำให้เรียบร้อยเลยไง
อ่าทำมาเป็นลูกๆแล้ว
อ่าใช่
แล้วก็ไปซื้อซิต้ามา
ครับ
เพื่อที่จะให้มันหล่อลื่น
ครับ
ใช่ไหม
ก็ไม่รู้นะผมไม่เคยทำไม่เคยแต่ว่า เขาเข้ามาเนี่ยผมอยู่ได้นานเองปีเดียวผมก็ออกแล้วผมก็เข้าไปรอบสอง
อ่ารอบนี้เท่ากับว่ารอบไปเอาประสบการณ์
อืมไปได้
ความเป็นอยู่ข้างใน
ไปได้ประสบการณ์มานิดนึง
อ่ะแล้วถามหน่อยจากที่เราดื้อเกเรก่อนที่เราเข้าไปสถานพินิจรอบแรกเนี่ยแล้วทำไมเราเข้าไปเราไม่ค่อยไม่ค่อยดื้อแล้วอะ
ผมก็ยังไม่ดื้อยังยังไม่ได้เต็มที่ถึงขนาดนั้นนะรอบแรก
อืม
รอบสองเนี่ยเริ่มจะเต็มที่แล้ว
แล้วรอบแรกนี่มีเรื่องเข้ามาหาเราไหมหรือ
รอบแรกนี่
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
มีครั้งหนึ่งที่ว่าไปถามหนี้แล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่ากูไม่มีมีอะไรไหมอย่างนี้ทำไมมึงไม่จ่ายกูวะอย่างนี้เดี๋ยวกูกลับไปหามึงตอนนี้เลยมาเลยมึงเอาเพื่อนมาเยอะก็ด้วยใบคึกคะนองไง
ครับ ครับตอนนั้นอายุอะไร
อายุสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดปีแล้ว
อืม โหกำลังแบบว่านะรอบกำลังมา
สิบเจ็ดปี รอบกำลังมารอบกำลังจัดเลยแหละ
อ่ะพอบอกมึงไปเอาพวกมาเยอะเลยเราทำไง
ผมไปสามสี่คนเองสามสี่คนพวกพวกผมเองขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไปถึงผมก็ไม่พูดอะไรเลยผมก็ตับเขาอย่างเดียวเลยในตอนนั้นนะ
พกอาวุธไปไหม สับในที่นี้คือ
ฟันเขา
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ